เอาไปไปเอาเนี้ย
ซิดซิดซิดมันอยู่หนานะซิด เออเสกเสกเกาให้ เกาให้บัว
เอานะ
เกาแล้วเกาเกาเกา
โอ้ดับ
เกาดักเกาดักเออ เออ
โอ้คนเจ็บเหรอคนแห้ง
คนแทงเก็บแล้ว เออเกาเอาเอา เออเกาเอาเอาเอา เออ เออเกาเกา
มาขั้นนี้
เออเขาเออเกา เออเกาเกาเออ เออ ระวังโดนตาเด้อ อืม บัวบัวย่านบัวกลัวอะไรเขาก็กลัวโดนตาเหมือนกัน เจ็บจะ
อ๋อ
ดีเออเกาเอาเกาเออเกาเอา ระวังถึงเด้อต้องไม่ต้องไม่ต้องมันต้องไปถึงตาสั่ง ให้แต่เสกเห็นเออ เออเออเกาเออเกาเออเออเฮ้ยเกา
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อ
เออเกา เออเกาเออเกา
ดีเลยด้วย
เออเกาท้องอีกเออเออเออเกาท้องอีกเออเอาเอา อืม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  นี่นี่เอ้ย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 ยังเฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเฮ้ย
ลองว่ามันกี่ตะแรง
เออคิดอะไรเอาเอาเกานมเอาเอา
แต่กี่เนาะ
เอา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 
เอา
เอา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 
มาดา
เอาเกาเกาเกาเอาเอา
เออ
เออ ชิดยืมไปกวาดนะชิด ทำอะไร จะกวาดขี้ช้างเอ้ยแม่นวะ เออเกาเกาเกาคางเกาคางเออ เออเกาหัวเกาหัวหน่อยเออเกาหัวโอ้โหอะไรอะไรติดเต็มงานอ่ะ
จริง
อืมดานะชิดยานะชิดเนี่ยอืมเดี๋ยว เกาเกา อาเสกเกาครับ ยิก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 เอาครับเอาครับเล่นกัน บ้านนี้เล่นเล่นแปลกๆนะ เออเฮ้ยเฮ้ยเกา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  คันว่ะเฮ้ยพ่อพาหาอีกผู้สาวมาเกาหน่อยไป บอกจ้างผู้สาวมาเกา อืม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  เขาเรียกว่าทำความสะอาดช้างหรืออะไรเนี่ย มี มีการเกาให้ช้างด้วย
ขาดเก่าเนาะ ในกวาดเนาะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเหมือนชอบอ่ะ เหมือนชอบครับดู อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาหูเกาหู เออ
ไม่รู้เป็นอะไร
เออเฮ้ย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 
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เออ
เฮ้ยพลาดอะไรวะนี่เราเลยเกาให้เขา
ไปเกาหัวเกาหัวเบิ่งเออเอ้ยมักอีหลี
พ่อพ่อ
<laughs> เดี๋ยวขาดขาดอะไรใครชื่นเหรอ เฮ้ยชอบเฮ้ยบัวแบบเกาเออเฮ้ย เหมือนมีอะไรมาสะกิดสะกิดเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม มันก็ฟินดีนะ อืมมันก็ฟินดีนะ อืมเฮ้ย อะโธ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เกาหัวเฮ้ย
บอกบอกว่าไม่เข้ากันเอ้ยเข้าเอ้ย เห็นไหมขั้นเห็นบัวขี่เข้ามาตรงนี้
เออเออ เออ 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 อ่ะเกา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 ต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยคันคัน เฮ้ยเกาหูเกาหู เฮ้ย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 มักอีหลีเสกเฮ็ดเด้อ
ถ้าเมื่อกี้บอกว่าเข้า ขั้นนี้
เออคันไหน อ๋อคันตรงนี้คันตรงนี้เออเช็ดคันตรงนี้ เออเสกคันตรงนี้เสกกัดมือแล้วนอนต่อกัน
ลงมาเร็ว ลงมา
อืมเฮ้ยเกาดากเกาดาก บอกคันดากเฮ้ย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 
หาหาขี่กระตือ
เออ สงสัยพยาธิพยาธิดุดดุดตูดเฮ้ย เออขอเกาข้างเกาข้าง แหมไม่ค่อยจะเชื่องนะ เสียก็เป็นโชว์แมนชิพนะครับเขาเอา เสียวเอาไม้เกาช้าง คันคันเกาเกา
ห่างขั้นเลย
เออ เฮ้ย
ก็ที่เข้มเขาบอกว่ามันมีเลยครับ
ฉีดยาเด้
เว้ย
ฉีดยาเด้
โอเค
อืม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 
เนี่ย เรียน
คันหูคันหู เฮ้ยเฮ้ยเอา สิทธิ์หายไปไหนวะสิทธิ์สิทธิ์ไปทำความสะอาดตรงนู้น อืมฮึบฮึบ ฮึบ
ไปเลยลุกขึ้น
ฮึบ เออดู
ไปเลยไป
มักนะนี่ชอบนะนี่ ไม้เกาบ้านบัวบานทำไมคุณคุ้นจัง เอฟ ซี บอก <laughs> ไม้เกาช้างนะ อืมอืมดูตาเหลียกอืมดิ้นเหมือนเด็กเลย มันเขาเรียกว่าสร้างความคุ้นเคยครับ ให้ช้างเชื่องนะ โตไปมันจะเชื่องเลยนี่ คือลูก เออเฮ้ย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 ดูเหนียงดูเหนียงย่นเลยดูดูขาย่นเลยอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยเออ อยู่เฉยลูกอยู่เฉยโอ้อยู่เฉย อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยดูเสกเสกเกาครับอืม เสกเกาใหญ่เลยเดี๋ยววันนี้จะพาเสกไป เมื่อวานถึงถึงฟันไหมไม่ถึงเนาะ ว่าไม่ไม่ถึงที่ทำฟันครับ เดี๋ยวพาน้องไปทำทำฟันแล้วก็ไป ดูบัฟฟาโลโอ้ เกาหูอีก อ่านี่
อันนี้อันนี้อบไฟไงให้มันเย็น
อบทรายอบทรายด้วยโอ้โหมีสปาทรายด้วย ขัดทรายอีกโอ้โห บัวขนาดนี้ซื้อ ซื้อนี่มาเลยซื้อเอ่ออะไรนะ กระดาษทราย
เดี๋ยวผมจะซื้อเครื่องอาบเอ้ยเครื่องอาบน้ำอยู่อ่างอาบน้ำ
อืม
ให้บัวบานนอนเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประเทศอ่างอาบน้ำปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสบายใจ เกาแล้วเกาอีก เกาและนวดอโรมาด้วยจะครบสูตร เฮ้ยเกาแก้มเกาแก้มเกาแก้ม เฮ้ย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 
ยังไม่จับ
อืมคิดดีพูดดีทำดีนะครับผมน่าบอกน่ารักมาก พี่คงจะชอบบัวบานน่าดูเลยเลย เฮ้ยเกาเกาท้องเกาท้องว้ายติดพุง ว้ายเสก
หาทำงานก่อน
เกาท้องติดพุงเสกบอกไปหาทำงานก่อนนะครับ ไปทำงานไปกวาดนั่นกวาดนี่บอกอืม อะไรนี้บัวบานบอก ยังไม่ทันได้ มันเลย จืด โอ้อะไรเนี่ยพ่อไปเรียกเสกกลับมาหน่อย เอออ๋อยลุกแล้วลุกแล้วติดดากอยู่ ดูหาเรื่องเพเสือละรู้ละ ดูเลยดูดูหาเรื่องเพเสือละ เฮ้ เฮ้ อันนี้ไหม วิเตลิดเตลิดไป เดี๋ยวก็มากอกใส่หัวเลยนี่ เอามากอกใส่หัวอะไรต้องมาใส่ปากสิมากอกเนี่ยอืม ฮ่าฮ่าฮ่าดึงมาไม่ได้ สมน้ำหน้า โอ้กูเลย งึดเลย ทำอะไรบัว ทำอะไรบัว เฮ้ยจึ๊บเฮ้ย เฮ้ย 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 อืมอาคิดื้อ พี่ดึงมาครับ เอ๊ะ ใช้ท่ายากก่อน ปั๊บ พี่ดึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ
บ่แม่นหมาดาเดลา
อืมมากแล้วมากแล้วชิดมากแล้ว หนึ่งเสียบอกชิดอีกแล้ว อืมสิทธิ์มาแล้วสิทธิ์มาแล้วสิทธิ์มาแล้ว อืม หยอกกันละ นี่ให้กันให้ท่านเลยดูดูดูสายตามองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อืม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 ดูดูครับอืมอืม อืมอืมนอนทับขี่ของนะลูกเอ้ย เออซิดเอาประตูมาให้นะซิด เอ้ยมือมันเอาบ่ฮอด ผู้ใดเอาขี่ไปควงไว้ก็บ่ฮู้ อืมปล่อยกันมาได้นะครับไอ้เหยอ เฮ้ย ไหนมีหนองเหมือนน้องพลอยไหม ดูเบอร์ทูดิ บนบนบน เบอร์ทูบน เร็วๆมีหนองเหมือนน้องพลอยไหม สูบนบนบนอ้าปากหน่อย เฮ้ยอยากคิดเลย ไหนมีหนองไหมเฮ้ยมีว่ะ มีเหมือนกันว่ะ เฮ้ยมีจริงนะ เฮ้ย สิทธิ์ดูดิไม่เชื่อดูอ่ะ
เนี่ยน้อง
นี่ไม่ใช่ข้างบนมันเป็นรอยแผลอะ แต่ดูดิ มาสูงบน บน <laughs> ทำตาอยู่อยู่อีก บน
ทีในหนังสิ
เอ้ยน่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย
เออว่ะ
นี่เห็นไหมเออเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สูงสูงสูง
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เออว่ะ
เออแผล คิดดิ กินอ้อยเยอะหรือเปล่า แปรงฟันให้บัว แม่สงสัยกินยาสีฟันหมดเยอะเลย ดูดิ ว้าย ไหลลูกหนูโตแล้วลูก อืม อย่าเลย ไปกินหัวพ่อให้ไหมนี่หัวสูงบน บนอ่ะหัวสูง เอ๊ะ ทำอะไรมาเนี่ยมันเป็นแผลเนี่ยเห็นไหมนี่ ฮะเนี่ย ทำอะไรมาเป็นแผลน่ะฮะ อืมเองนี่ แล้วก็แทงเข่าเลย
มาเดี๋ยวก่อนนะมาไปก็ต้องมา มารอบสองก็ได้
เออ คิดดิ
นั่นนั่นนั่นขี่โต๊ะไอ้นั่นรับประกันความเชื่อรับรับประกัน
ไอ้ชึกไอ้ชึก
รับประกัน
อืม กินแล้วก็อึกินแล้วก็อึนะครับโอ้โห อืมวันนี้ กินเยอะมากเลยนะครับ กินละอึกินละอึอ่ะ โอเค มันใหญ่หน่อยมาแล้ว ฝากกดตับตะไคร้นะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยผม สวัสดีครับ